ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันกับยายนะ กับยายคน
หาเห็ดเผาะเด้อ สิได้แกงบ่มื้อนี้ ลุ้นเด้อ เก็บซอยยายคน
ทางพี่ก็สิเป็นแพนด้าครับ
สวัสดีจ้า
ได้แล้วบ่ทางนี้ ทางนี้ก็สามสี่ดอก
หมากับผ่าน หมากับหุ้ย เพิ่นว่า
นี่เด้ นี่เด้ ดอกน้อยนะครับ
หมาว่า มันเป็นไฟไหม้ตัวแบบนี้
ชอบว่านี่นะ
มีอีกบ่ทางนี้
บ่
ดอกน้อย
มาลุ้นนำกันครับ มาย่างลุ้นนำกันเด้อครับมื้อนี้ ฝนตก เมื่อคืนนี่ครับ ฝนตกแฮงเติบ ดี อันเด อันเด อยู่หั่นก็แม่นแม่
มีงามบ่ พอดีงามเนาะ
แม่แพนด้าสิ
พุ่น มันขึ้นไปทางพุ่น
ขึ้นมาฮอดแล้วบ่
ไปพุ่นแล้ว โคกนี่ก็สิออกไปเบิดนั่นละ พี่ ดอกงามแต่เนาะ อันนี้นะ
โอ้ แขนดีค่ะ
งามบ่เห็ดเผิ้งเขา
ใส่อันนี้แม่เห็น
เห็นยัง
อันนี้ขม ขมก็เอา ขมครับ อันนี้เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งเขา
โชว์ผลงานอีกรอบหนึ่งครับ โชว์แปดรอบพุ้นละ เห็ดเผิ้งเขาหมู่เดียว
ก็บ่พอสิได้ขายจักเทื่อดอก เห็ดปีนี้
พอแต่ได้กิน
พอแต่ได้กินแกงสู่พี่น้องกินเท่านั้นล่ะ <laughs> เห็ดเผาะคือกัน
กับเห็ดเผาะแม่แพนด้าเนาะ
เออ เห็ดเผาะก็ได้กอบหนึ่ง เห็ดอันนี้ก็แกงใส่กันแน่ เห็ดเผาะแน่
แกงใหญ่หนึ่ง ไป เมื่อพ้อกัน
จั่งไปได้อันนั้นอยู่หั่น
เมื่อพ้อกันอยู่เฮือนแกงเห็ดครับ ขากลับแวะเก็บเห็ดเผิ้งขมครับ แม่ แม่ เอากระต่ามาใส่แม่ กระต่ามาใส่เห็ดเผิ้งขม นี่ ป๊าด ตรงเนี้ย ขาของใหญ่หนึ่ง นี่ครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ปาดตีน ใส่แม่เลย
นี่เด้
นี่ไหมครับ สาม สี่ หกดอกแดงเงานี่
เหี่ยวว่ามันนั่งแบบ
เนี่ย เหี่ยวอยู่เนี่ย
เหี่ยวก็ไคอยู่ดอก มันสูงไง กินเป็นเงาจังซั่นนะ มันเป็นเก็บพอไว้เหมือนกัน
ไอ้เดี๋ยวสิย่างไปแจนั่นนี่
บ่ทันได้หลายเขาเฮ็ด
ใส่เนาะ เอาไปแกงตื้มกัน ทั้งขมทั้งหวานนั่นแหละ
ดอกหนึ่งหวานหนึ่ง มันบ่ขมแฮงด้วยล่ะ แกงใส่หลายอย่างค่ะ
บ่เป็นหยัง
แกงใส่หลายอย่างค่ะ บ่ขมแฮง บ่คือมีแต่มันเด้
ซุ่มเลย กินซุ่มเลย
บ่กินมื้อนั้นพอนอนหลับคักดีดีวะ แกงเห็ดอันนี้
ทั้งขมทั้งหวานแกงใส่กัน
นอน แบบนอนจม บ่แม่นอันนี้บ่ เขาเอิ้นอีหยัง
ปลายูคาครับ
ยูคาแม่ยาย นี่แหละ ใช่อันนี้ บ่แม่นบ่อันนี้ เขาละว่ามันจะกี่แล้ว
ขายนำตลาด
เห็นเขาเจ้ากองขายแม่ยาย เขาละว่าเป็นอันนี้แหล้ว นี่แหม
ไข่หน่อยครับ
นี่แหละเขากองขายนำตลาดได้ทั่วอยู่ อันนี้บ่เขาเอิ้นเห็ดละโงกยูคา
ใส่
นี่แหละ
นี่ล่ะ อันนี้ล่ะ
โอ้ อันคือเห็ดขี้เดือนนี่
เออ
ใส่
นี่เห็ดละโงกยูคาเขาเจ้าขายอยู่นี่
เพิ่นเคยเห็นอยู่บ่ครับ
เห็นเขาเจ้าขายก็สิว่าซั่น
มันเคยกินบ่
เพิ่นเคยกินบ่ครับ
ยายพ่นถึงบ่กินเด้
บ่ทันกล้า
บ่ บ่กล้าเสี่ยง ก็สิบ่กล้าเสี่ยงนี่ ย้านพี่น้องบ่เห็นอีก
ย้านบ่ได้ถ่ายคลิปบ่
เคยกิน เฮาก็เฮ็ดกิน
บ่เคยกินดอก เห็นเขาเจ้าไปขายอยู่แล้วบ่กล้าบาย
ป่ะๆ เมือแกงเห็ดเฮาบัดนี้ เมือแกงเห็ดครับ วัตถุดิบก็พร้อมแล้วครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งขม แพนด้าถ่าอยู่บ้านครับ
มาสดๆ เลย
เอาใส่ เอาใส่ แพนด้าเป็น
นี่ใส่บ่
เชฟกัญญาพล ใส่สีเหลืองคือกันแท้
นั่น
แม่ยายกับหลาน
ได้อันเห็ดเผิ้งข้าวมาใหม่ๆ สดๆ เด้นี่ เห็ดเผาะกะ
แพนด้าบ่ไป
สดๆ คือกัน
ได้เห็ดเผิ้งข้าวเลยวันนี้ แพนด้าบ่ไป มื้อหน้าไปบ่ มื้ออื่นไปบ่
มันสิมีอยู่บ่
ไปบ่ล่ะ
มาเห็ดเผาะก็ได้ เห็ดเผาะได้หม่องเดียวเด้นี่
ได้หม่องค้อนเดียวนะครับ
เป็นตะมันนี่คือเห็ดเผาะกัน มันก็นูไปเคลียร์ก่อนซื่อๆ ดอกว่า
ส้มผักติ้วลงไป
ส้มผักติ้ว
หม้อบักใหญ่เลยเนาะ
ถ้าหม้อฟดไปนี่ หม้อฟดแล้วครับ
เห็ดผึ้งเขาก็แซ่บอยู่เด้เนาะ
แซ่บเนาะทั้งข้าวทั้งขม ทั้งขมทั้งหวานแกงใส่กัน
จักแล้ว
เต็ม
กูว่าบ่สู้อันนั้นแล้วเห็ดผึ้งเขา สุกแล้วล่ะเนี่ย
ได้แล้วครับ พร้อมรับประทานแล้วบัดนี้ กินข้าวสวย มากินข้าวสวยบ้านครับ แกงเห็ด มากินแกงเห็ดนำกันครับ
แกงเห็ดผึ้งเขานี่
ไป จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบัดนี้
เก็บไปเก็บนำกันนั่นล่ะ จักหน่อยก็เห็ดละโงกแล้วได้กิน
จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ